ข้าหวังที่จะช่วยให้เจ้าได้เจอกัน แต่มาวันนี้ เจ้ากลับลองดีข้าด้วยคำพูด ได้อิเหนา นับแต่นี้สืบไป เจ้าทั้งสองคน จะไร้สิ้นซึ่งความทรงจำต่อกันและกัน
ไม่
ข้าจะลองดูสิว่า
ไม่นะ
ถ้าข้าพาบุษบาหนีไปไกลสุดขอบฟ้า เจ้า จะตามหารักของเจ้าเจอหรือไม่ เอาละนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
พี่
ด้วยบุญญาบารมีของข้าองค์อสัญญาเดวา ขอสาปให้เจ้าทั้งสอง ต้องไร้สิ้นซึ่งความทรงจำต่อกันและกัน
ไม่
โอ้
ไม่
บุษบา
ไม่
ไม่จริง
ไม่ ไม่
ไม่จริง ไม่อยากจากเจ้าเลยบุษบา
มันต้องไม่ใช่แบบนี้
ยืน อึดอัด กลัดกล้าว นี่เราต้องจำใจ ทน เป็นเพราะ รักหนัก ลักเป็นผล จึงถูกเมืองบน ลงทัน
แม่บุษบา น้ำตาไหล จะจำกันได้ หรือเปล่า พระถูกคำสาป ปรับความเศร้า ความรักของเรา คงสั้น อยู่ไกลจนสุด ขอบฟ้า เราก็ จะมา พบกัน
บุษบา
หมดเวลาของเจ้าทั้งสองแล้ว
ไม่จริง บุษบา
โอ้
ไม่อยากจากเจ้า
เพียง
บุษบา
ไม่ ไม่